สวัสดีครับ พบกับเซลล์จืดจากเพจ มิตซูบิชิขอนแก่นฟรีดาวน์รถง่ายกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะนำรถดีๆ สวยๆ มาฝาก เอฟ ซี ที่หน้าตาดีทุกๆท่านนะครับ เป็นรถ Vigo Champ มาในตัวถังกระบะแคปเปิดได้ ตัวถังสีดำ ซึ่ง Vigo Champ เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี Common Rail วี เอ็น Turbo เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด จดทะเบียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เลขไมล์ประมาณ สองแสนสี่หมื่น สำหรับรุ่นนี้นะครับ ถ้าชอบดาวเพียงแค่ หนึ่งหมื่น กับอีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดูแล สาม เดือน ทะเบียนภาษีพรบ รถอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น สภาพภายนอกและภายในจะเป็นอย่างไร มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน พบกับเซลล์จืดจากช่องรถมือสองชุมแพกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม วีโก้แชมป์สีดำ ซึ่งรถคันนี้แต่งในแนวของยีราฟแคะนะครับ อธิบายก่อนคำว่ายีราฟแคะหมายความว่าเป็นรถยกสูง แต่ว่าเอามาตัดแข้งตัดขาลงนะครับ ย่อส่วนลงมาให้มันเป็นยีราฟแคะ แต่ว่ารถคันนี้แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นรถตัวเตี้ยอยู่แล้ว แต่ว่าแต่งให้เป็นทรงยีราฟแคะเฉยๆ สำหรับวีโก้แชมป์แล้วนะครับ วัยรุ่นยุค เก้าสิบ จะรู้จักกันดี เพราะว่าเขาเป็นแชมป์ยอดขายอันดับหนึ่ง มาถึง สิบ กว่าปีซ้อนเลยนะครับ เรียกได้ว่าเฉือนเอาชนะ ดีแม็ก ไปได้อย่างไม่ต้องสงสัยกันเลยทีเดียว รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี วี เอ็น Turbo Intercooler Common Rail ด้วยนะครับ ข้อดีของ วี เอ็น Turbo ก็คือเขาจะมีครีบเทอร์ไบน์ที่สามารถปรับแกนองศาได้ ช่วยให้เทอร์โบสามารถ boost ได้ตั้งแต่รอบต่ำไปยันรอบสูงเลย เรียกกำลังออกมาได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรอรอบ ดังนั้นแล้วนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิดมาตั้งแต่รอบต่ำไปยันรอบสูงเลยทีเดียว ช่วยเร่งแซงได้ทันใจ ปลอดภัยมากกว่าเดิม มาพร้อมกับไฟหน้าขนาดใหญ่ แล้วก็ไฟตัดหมอกขนาดมหึมา ติดกระจกมองมุมมาให้เลย สามารถมองเห็นข้างรถและหน้ารถได้อย่างชัดเจนในขณะที่เราจะจอดหรือว่าเข้าไปในซอยแคบ และพิเศษรถรุ่นนี้มาพร้อมกับจมูกนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขา ซึ่งจมูกตัวนี้นะครับเป็นสกู๊ปดักลมเพื่อระบายความร้อนให้กับ อินเตอร์คูลเลอร์ สำหรับรุ่นนี้เราก็จะมีการติดคิ้วซุ้มล้อมาให้เลย ช่วยให้รถดูขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ทะมัดทะแมงเหมือนมีมัดกล้าม มาพร้อมกับยางขนาด สองสามห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด ล้อแม็กสีทองขนาด สิบเจ็ด นิ้ว เป็นแม็กซิ่ง สวยงามลงตัว ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาจัดมาให้แบบเต็มๆเลย กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบโครเมียม ให้ความหรูหรา มาพร้อมกับเบ้ามือจับแบบโครเมียมนะครับ กันรอย ช่วยให้รถของเรานะครับ สีไม่ถลอก มาพร้อมกับฟิล์มประหลอด ช่วยสะท้อนความร้อนได้เป็นอย่างดี และคิ้วกันสาดช่วยให้สามารถเลื่อนกระจกลงได้ในขณะฝนตก ยีราฟแคทตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับสติกเกอร์ Prerunner แต่จริงๆแล้วนะครับ เขาไม่ใช่ Prerunner นะครับ แต่งให้ดูทรงเป็นยีราฟแคระด้านท้ายออกแบบมาสวยงามลงตัว มาพร้อมกับมือจับนะครับ แบบ one touch นะครับ เปิดด้วยมือเดียว ซึ่งสมัย สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย เป็นสิ่งที่ใหม่แล้วก็ดูเท่มาก มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม เสริมความปลอดภัยในขณะเบรก และแน่นอนรุ่นนี้มาพร้อมกับกระบะ liner ของ Toyota แท้ แข็งแกร่ง ทนทาน สวยงาม มาพร้อมกับหูเหล็กนะครับ ซื้อไปใช้ต่อได้อีกยาวๆเลย ชมภายนอกกันไปแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาชมภายในกันบ้าง ภายในนะครับ ตกแต่งด้วยสีเบจทั้งคัน ซึ่งสีเบจหรือว่าสีครีมเนี่ย ก็จะให้อารมณ์แบบท่านประธานนะครับ ให้อารมณ์แบบคุณชายขับรถ มาพร้อมกับลำโพง tweeter ที่แผงประตู กระจกไฟฟ้าทั้งสองบานนะครับ ใช้งานง่าย มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำที่บริเวณข้างประตูนะครับ รุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำรักษาความเย็น วางกระป๋องเบียร์เย็นๆลงไป จะช่วยให้เบียร์ของเราเย็นตลอดการเดินทาง แต่ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าการดื่มเบียร์ขณะขับรถเนี่ย นอกจากจะผิดกฎหมายแล้ว ยังอาจจะไปทำร้ายคนอื่นได้นะครับ พวงมาลัยสีก้านนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Toyota หน้าปัดทรงกลมแบบสปอร์ตนะครับ สามวงซ้อนกัน ตามสไตล์ Toyota เขาแหละ แอร์แบบ manual ใช้งานง่าย เอื้อมมือไปสัมผัสก็จับบิดได้เลย ปลอดภัยไม่ต้องแงะไปมอง เกียร์เป็นแบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ทนทานอยู่แล้ว เบาะก็เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ เป็นแบบ high grade สีครีม ให้อารมณ์เหมือนรถประจำตัวคุณชายอะไรอย่างนี้นะครับ แน่นอนครับ รถแคปของเรานะครับ ก็สามารถนั่งได้ ห้า คน อาจจะไม่กว้างเท่ารถ สี่ ประตู แต่มันก็นั่งได้ ห้า คนแหละนะครับ ภาษีรายปีก็ถูกกว่า เหนือกว่าด้วยสติกเกอร์มิกกี้เมาส์นะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการสอบถามความคิดเห็นของเด็กๆนะครับ เด็กๆมาเห็นสติกเกอร์มิกกี้เมาส์ก็อาจจะตัดสินใจได้ทันทีเลย เพราะชอบสติกเกอร์ ข้อดีของรถตลาดก็คือซื้อง่ายขายคล่อง เอาไปขับปี สอง ปีมาขายคืนเต็นท์อาจได้ราคาเดิม ขอฝากคลิปดีๆทั้งหมด ห้า คลิป เช่น ผ่อนรถยังไม่หมดก็สามารถ turn ได้ หรือแคมเปญคืออะไร ซื้อรถอย่างไรให้คุ้มค่า แตะที่ลิงก์ข้างบน แล้วเลือกคลิปที่ถูกใจได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับ เพราะว่าหากมีรถสวยๆ ใหม่ๆเข้ามา เราจะได้รู้ก่อนเพื่อน รถสวยๆ แบบนี้มีคันเดียว ใครมาถึงก่อนก็ได้ก่อน อย่าตัดสินใจนานนะครับ เพราะว่าคนอื่นอาจจะชอบเหมือนเรา แล้วก็รีบคว้าไปก่อน ชอบรุ่นนี้ก็โทรหาเซลล์จืดได้เลย ผมทิ้งเบอร์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ไว้ตลอดทั้งคลิปเลยนะครับ เรามีบริการพิเศษก็คือช่วยผลักดันเคสนะครับ อาชีพไม่แน่น เอกสารประกอบอาชีพไม่มี มาปรึกษาเราได้ กำเงินมาเพียง หมื่น กับอีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับรถออกไปได้เลย รถจอดอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น มาชมรถทดลองขับกันได้นะครับ จะเข้ามาชมรถวันไหนก็โทรมาจองคิวก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอยู่ดูแลชงกาแฟหอมๆไว้รอ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ